โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ อ่าพอกันยามบ่ายเด้อกันเด้อ
ย่างซ้าย
ยามบ่ายยามบ่าย นี้วันนี้ก็เอาป้าวงศาออกมา อาบน้ำนะคะอาบน้ำถูเสานะคะ แหวนทองก็อยากออกมาด้วย นะคะ ชะเง้อชะแงมองป้าถูเสาอยู่นะคะ
อยากมาเล่นด้วย
เดินไปเดินมาอยากออกมาเล่นด้วยนะคะ เป็นตาหรือต้นแท้เย่ เย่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 อาบให้ผมด้วย อ้าวควานหนึ่งอาบให้ผมด้วย
ดูดู
เยอะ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  เยอะ โอ้โอ้หนูจะเล่นกันละมัง
อันนี้อ่ะ
อืมอืมอืมมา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 อาบตรงนี้หนูมา
อันนี้
เยอะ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  ตุนวะ
เยอะเยอะเยอะ
ตุนวะ เยอะมาทั้งเพโอ้ไม่อาบไม่อาบนะคะไม่อาบ
ครับ ดู
อาบให้คุณป้า ป้าวงศามันจะได้สบายตัว จะเอาออกมาอาบแล้วนะคะ ถูเสาแบบสบายเลย คุณป้าได้อาบน้ำถูเสานะคะ ได้คลายเครียดนะคะ เออเออทูนหัวก็อยากออกมาด้วย อ๋อ
อันนี้
ให้ผมอาบด้วย
ด้วย
ผมอยากอาบ เออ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  เยอะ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  เยอะเยอะเยอะ
อาบด้วยทีละ
เยอะเยอะเยอะ น้ำไหลไม่ค่อยแรงนะต้องใช้ แบบเอาเอากระแปงตัก เลยนะคะกระแปงเออเออวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วอาบอีกอาบอีกอาบอีก
อี
วิ่งหางจุดตูดไปเลย เยอะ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 
อาบอีก
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เออ
เออ ก็เล่นเดี๋ยวอาบเลยก็เล่นเลยนะ เอาคุณป้าอาบแบบ สบายเลย โว้
เดี๋ยว
หักแล้วหักแล้วนะคะพังอีกแล้วค่ะ น้ำหนักเขาเยอะแล้วน้ำหนักโตขึ้นทุกวันนะคะ
เอาแล้ว เอาไปเป็นไป ดูไป
จะอี ไหน จะอี เย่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  เออ ผมออกไปด้วย ผมอยากออก นะคะ ก็ยังไม่มีน้ำไม่ค่อยไหลแรงนะคะถ้าว่าได้สายยางเลย ฉีก โอ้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  พ้นนี้ก็อยากเล่นแห้งอยากออกมาติละ เออ เดี๋ยวหนูก็ได้ออกเหมือนกันแหละ
มาเลยว่า
อย่าโบคลังเลย ให้ถูก่อน ให้ถูคลาย คลายเครียดให้ถูแบบสบายสบายจะได้สบายดูนะคะดูนะคะอยากถู นี่ซากุระก็ เอาซากุระออกถูเหมือนกันนะคะวันหลัง วันนี้ให้คุณป้าถูไปก่อน โอเคนะคะ
ตัดใช้หน้าหนาวแล้วนะมามา
แล้วก็รอบสัตว์
เดี๋ยวลืมใช้พืชแล้ว เนาะลักที่ละ บิ๊กรอบเลยเนี่ย
อ๋อ ก็เอาเชือกมา ทำเอาแต่ต้องเปลืองเชือกอย่างว่าแล้ว ต้องกะดูว่ามันจะเท่าไหร่ เอาเชือกมาพันกับเสาแล้วก็เอาไว้ให้ถู จะได้สบายสบาย กะว่ากี่เม็ด โอ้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 
โอ้อับตื้นอับตื้น
อยากอาบอีกอยากอาบอีกโอเค
มามามา
เอาเอาอีกเอาอีกเอาเอาอีกให้เอาผมอีกอาบให้ผมอีก
มา อับอีกเออ
ขัดด้วยขัดด้วย เยอะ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 กินด้วยอาบด้วย ปกติก็จะอาบให้ทุกวันนะคะประมาณช่วงบ่าย
ตาก่อน
อาบทุกวันค่ะ
ตาเต็มเลย
อาบให้ทุกวัน
มามาเถอะมาไม่เท่าคือ
แต่พอดีวันนี้คุณป้าออกมาอาบก็เลย
เฮ้ยนะ
แม่ควานก็เลยถ่ายคลิป
มา
ให้
นับก่อน
แม่แม่ได้ชมกันนะคะ
น้ำตาก่อนนะ
คุณป้าไม่ไม่ขี้ตกใจเหมือนซากุระนะคะ แต่ คือเขาดุแบบ เงียบๆนะคะดุแบบเงียบๆแต่ไม่ตื่นไม่ตกใจอะไรเลยนะคะ ดุแบบนิ่งๆเลยค่ะดุแบบ อย่าให้เผลอ ไม่มีอาการแสดงว่าดุนะคะ แต่ซากุระนี่จะแสดงออกว่า เขาจะเป็นอาการแบบให้เห็นเลยนะคะแต่ ป้าวงศานี่จะไม่แสดงอาการนะคะ เงียบนิ่งเหมือนเชื่องมากนะคะ แต่ดุค่ะดุ
จริงแล้ว
โอเคโอ้ยโอ้ยระวังหักอีกเด้อนะ หักรั้วอีกรั้วหักอีก อืมซ่อมจน ยายขี้เกียจจะซ่อมแล้วนั่นนั่นนั่นเห็นไหมกดแล้วกดแล้วกดกดกด กดให้พัง อืมรู้ด้วยตรงนี้ เป็นยังไงตรงนู้นเป็นยังไง อืมรู้หมด ดูไอ้ไอ้ไอ้ตรงที่กดที่มันจะออกเลยกดอยู่ตรงนั้นแหละ เหยียบอยู่ตรงนั้นแหละตรงหักนั่น อืม โอเคนะคะป้าวงศาก็ได้อาบน้ำคลายร้อนแล้วนะคะ สบายใจแล้ว หายเครียดแล้ว โอเค เยอะ เยอะดูทูนหัวนะคะทูนหัวก็อยากออกมา ทูนหัวก็อยากออกมาเยอะ เออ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  กินนมแล้วกินนมกินนมแล้ว นู่นคุณป้าถูเสานู่น คุณป้าบงสาถูเสาเห็นไหม ถูแบบสบายอารมณ์เลย สบายใจมากๆเลย
โอ้ยมา
จะไปซ้าย จะไปซ้าย
มา โอ้ย
ดู น้องทูนหัว เยอะละเยอะเยอะ อ่ะยังไม่ได้เก็บ
เยอะเยอะนะ
ทำความสะอาดนะคะ กินนมกินนม เนี่ยอาบอีกไหม อาบน้ำอีกไหม
มา มา มา
อือหืออือหือยังไม่อิ่มก็ออกมาร้อง กินให้อิ่มก่อน โอเคนะคะ พอแล้วบอก อ่าโอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้กับช่องพังซากุระควานบิ๊ก แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้กับช่องพังซากุระควานบิ๊กด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมาก ๆ นะคะ ดู